สวัสดีค่ะ Welcome to Nirvana Tarot นะคะ มาดูกันว่าคลิปนี้ค่ะ your your energy นะอ่าวันวันนี้นะคะคุณ energy ของคุณในวันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคไพ่ใบแรกเลยที่ represent คุณนะคะ ready ตกมา Queen of Pentacles ค่ะ การเงินแน่นอนเลยนะ การเงินของคุณที่จะประสบความสำเร็จนะคะมาจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วนะคะ คุณผู้หญิงคนนี้นะ Queen of Pentacles Energy ของท่านผู้หญิงที่นะเปลี่ยนไปด้วยความรักและความเมตตานะคะอ่า energy ของความเป็นแม่นะคะเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละนะคะทำอย่างไรทำทุกอย่างด้วยความรักนะคะรักลูกอ่ารักสามีนะคะรักคนรักนะคะเป็นแม่ศรีเรือนอย่างแน่นอน เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีอย่างแน่นอน ถ้าคุณผู้ชายนะคุณมาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะได้เจอแม่ศรีเรือนของคุณแน่นอนนะหญิงในฝันของคุณนะที่เขาทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองนะภูมิใจในตัวเขาเองแล้วก็สำเร็จด้วยตัวเขาเองด้วยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าถ้าไม่เป็นเจ้าของกิจการก็คืออทำงานส่วนตัวนะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ แต่บอกได้เลยว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีพื้นฐานของอความสำเร็จในด้านการเงินแน่นอน เขาจะเป็นคนที่จัดการเรื่องการเงินให้คุณอย่างดีมากๆเลยนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะ คุณผู้ชายนะคะเตรียมตัวนะคะคุณอาจจะเจอคนคนนี้นะคะที่เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ เป็นที่รักของคุณเลยนะคะคุณผู้หญิงขานะคะคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินสูงสุดเลยนะคะคุณอาจจะได้รับโชคลาภจากคุณแม่คุณด้วยนะคะ อันนี้นะคะออกมาเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะไพ่ใบเดียวของคุณเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าถ้าชอบตรงเมตตานะด้วยนะคะ กดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะคะ love you love you all ค่ะ See you next time ค่ะ bye ค่ะ